ติดตั้งรีโมทกดปุ่ม Start SMARTKEY Ford XLT นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง จะได้ไฟ เอ ที ซี วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ on เช็คระบบแผงหน้าปัดนะครับ ถ้าต้องการสตาร์ทนะครับ เหยียบที่เบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ คันนี้ติดพร้อมฟังก์ชันเสริมนะครับ ตอนนี้เราเดินห่างออกจากตัวรถนะครับ ในระยะ สามถึงห้า เมตรนะครับ รถก็จะล็อกเองอัตโนมัตินะครับ สังเกตกระจกพับเก็บนะครับ เดินเข้ามาใกล้ รถก็จะคลายล็อกครับ ฟังก์ชัน PKE ของที่ร้านจะไม่มีเสียงนะครับ สังเกตกระจกมองข้างจะกางออกนะครับ สั่งล็อกที่รีโมทก็ได้นะครับ สั่งล็อกกระจกก็จะพับเก็บให้นะครับ สั่งคลายล็อก กระจกก็จะกางออกนะครับ ฟังก์ชันสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ Ford Ranger นะครับ หลังจากล็อกรถไปแล้ว สิบห้า วินะครับ กดรูป สอง เอ็กซ์ ค้างไว้นะครับ สังเกตกระจกมองข้างจะกางออกนะครับ มีเสียงเตือนมาสามครั้งว่ารถสตาร์ทติดนะครับ ภายใน สิบถึงสิบห้า นาที ถ้าเราไม่กลับมาที่รถเครื่องยนต์ก็จะดับตรงนี้นะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมทกดที่รูป สอง เอ็กซ์ ค้างไว้นะครับ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ ระบบก็จะเคลียร์กระจกมองข้างให้นะครับ